สวัสดีค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นกสองตัวนี่พากันมาหากินอาหาร อันนี้นกอีหยังน้อนี่เนาะ น้องพี่น้อง ปีกขาวๆ ตัวสูงๆเด้อพี่น้องตัวจ้อยๆสูงๆ ตัวจ้อยๆสูงๆ ให้พี่น้องเขาเห็นนำ สู้ไหนเบิ่ง นก เขามาหากินอหย่างบ่ หากินแมลงเนาะพี่น้องเนาะคำมาแรงมาหากินแมลง นก มาสองตัว ก็สิเป็นคู่กันละมั้งส่ง ป้าเดือนเคยเห็นนกอันสองตัวนั่นแบบนี้ล่ะอันเขามาเฮ็ดห้างตะกอนนี่ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่เนาะ มาเฮ็ดห้างอยู่ต้นโมกมันนี่ นี่เขามาหากิน บินไปละตัวนึงพี่น้อง บินขึ้นเทิงขึ้นแล้วเทิง งาออกมองละตัวนึง นี่ตัวนี้ว่าท่านบินไปอยู่ หรือจักหน่อยก็บินไปนำกัน ตัวนั้นบินขึ้นไปแล้วยังตัวนี้ นกอหย่างน้อนี่เนาะ นกธรรมชาติเบิ่งเราก็เพลิดเพลินไปเนาะพี่น้องเนาะ เขามาหากิน อันนกอันนี้ล่ะป้าเดือนเห็นเขาบินนั่นอันไปตีกระจกอยู่ พอเขาบินไปใส่กระจกเขาก็ตีอยู่ตั้มตั้มตั้มอยู่ เนี่ยนกอันนี้ล่ะเคยอันอันถ่ายอยู่ตอนตอนนั้นเขากำลังบินชนกระจก ตอนนั้นเขามาเฮ็ดห้างอยู่เลาะนี่ มันเขาหากินพี่น้อง หากินมดกินแมงตามภาษานะเขาเคลียร์หากิน หากินแมลงหากินปลวกไปจั่งซั้นเนาะ พ้ออันใดก็จิกอันนั้นกินตามภาษานก ให้พี่น้องเราเบิ่งนำ แอบส่องนกพี่น้องแอบส่องนก แอบส่องนกให้พี่น้องเราเห็นนำตัวหนึ่งไปเกาะอยู่พู้นอยู่ต้นบักม่วง ยังแต่ตัวนี้ว่าท่านไปเกาะ ก็ยังหากินได้อยู่ก็เลยบ่ทันไป ก็ได้กินแมลงเนาะพี่น้อง หากินมดหากินแมงเนาะ ไปพุ่นแล้ว สิย่างเบิ่งนก ย่างถ่ายนกให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ หัวเข่าบ่ดี เลยสิเสียหลักเลยสิล้ม นก ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงนกมาหากิน ไปแล้วพี่น้อง ก็ไปพุ่นแล้ว อืม อีกตัวหนึ่งไปไสอะคือบ่เห็น นึกว่าเกาะอยู่กิ่งบักม่วงไว้ทางใดน้อนี่เนาะ พี่น้องเนาะ อืม มันมีผีเสื้อน้อยบินอยู่นำมันอันหญ้าอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่ หญ้าเริ่มยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ซุเที่ยก็สิตัดแล้วล่ะ มื้อนี้บ่ทันตัดหญ้าอยู่ มื้อใหม่จั่งค่อยมาตัดหญ้า มานั่งตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้าให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ โอ้ นี่ตัวหนึ่ง ป้าเดือนนึกว่าขึ้นเทิงต้นบักม่วง บ่ได้แท้บ่แม่นพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง นี่ นี่ไปเกาะต้นบักเขียบแล้ว อืม เกาะอยู่ทางต้นบักเขียบ เสียงก็ฮ้องจี๊ดจี๊ดอยู่พี่น้อง บ่ได้แต่นึกว่าเขาขึ้นต้นบักม่วงที่ไหนได้เขาไปในพุ่มไม้ ตัวนั้นยังงอมๆอยู่ ตัวนั้นอยู่ต้นมะเขียบบินไปเมื่อกี้นี่ นั่นฮ้องกันจี๊ดจี๊ดอยู่น่ะ ตัวนี้ยังหากินอยู่ เต้นไปทางพุ่นล่ะพี่น้อง นกน้อยออกหากิน ต้นนั้นฮ้องจี๊ดจี๊ดอยู่ ตัวนี้ยังบ่ทันไปทางไหนยังหากินอยู่งอมๆอยู่พู้นไปพู้นแล้วพี่น้อง มันไปทางหมุนสงสัยพากันได้กินแมลงนะต้นนั้นบ่ยอมหนีไปไสอยู่ไปทางต้นมะพร้าว งอมๆไปทางต้นมะพร้าวแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นอันนี้บ่ได้ตัดไว้เบิ่งดูสูงคือหยัง ต้นผักชีอันอันญี่ปุ่นเนาะ ผักชีญี่ปุ่น เบิ่งพี่น้องต้นอันนี้ ต้นพลับพลึง ว่ามันก็สิใกล้ออกดอกแล้วติพุ่นน่ะลูกเขาเต็มเลยเบิ่งนี่ ปีนี้ออกลูกหลายเด้อพี่น้องพลับพลึงเบิ่งนี่ ปีนี้ออกลูกหลายพุ่นน่ะลูกเขาเต็มอยู่ ทับพลับพลึง เดี๋ยวประเดี๋ยวก็สิได้เอาไปปลูกบ้านคือกันนะ เดี๋ยวสิเอาพลับพลึงไปปลูกบ้าน พลับพลึงด่าง พลับพลึงด่าง พลับพลึงด่างพี่น้อง มันด่างงามงามต้นพลับพลึง ปีนั้นออกดอกปีนี้ยังไม่ทันเห็นดอกอยู่พี่น้อง ไม่ทันเห็นดอกอยู่ต้นพลับพลึง มึงพลับพลึงด่างงามงาม แตกแขนงออกหลาย โอ้ยเบิ่งนกมันบ่ฮู้จักว่าประเด็นอยู่นี่นี่นี่มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่ มึงเด้อ มันบ่ฮู้จักว่าเฮาแอบอยู่นี่เนาะ นกมาแล้วพี่น้องนกมาแล้ว อันนี้ก็สิเอาอันคลิปไว้งามๆเนาะค่ะเนาะเอาตัวนี้ก่อนเด้อสวัสดีค่ะ